มันเฒ่าธรรมดาเด้
เฒ่าแบบนี้
เฒ่า โอ้ย ยายอุตส่าห์มาหา 80 90
ขอบคุณยายมากครับ
โอ้ย
สาธุ สาธุ
สายเฒ่าจะได้เพิ่น
ครับ
เอา โอ้ ลูกหลานก็มาหา
คุณยายจักปีจ้า คุณยายได้จักปี
คุณยาย 75 แล้ว
โอ้ 75 งวดนี้ติยาย โอ้ มาพ้อกันไวกว่านี้
เนาะ พ้อผู้หญิง
พ้อกันมาก็สิได้ถือ
ออกมาพ้อผู้หญิงได้ก็เลยจูบปอกจักเดียว
มาเบิ่งมาหลายอันใดก็บ่มีมาให้
จ้า มาเลี้ยงถ่ายรูปเนี่ยพะนะ คุณยายได้ถ่ายไป
บ่จ้า ยายบ่โทรศัพท์มา บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
แต่ว่าซุ่มนี่มาก
ป้ากันอยู่บ้านเลย
อย่าลืมนะครับ สบู่สมุนไพรอิงออนนะครับ
โอ้ย ยายสะออนหลายแล้วเห็นเขาอยู่ในโทรทัศน์
คุณยายอยู่บ้านใดยาย
คุณยายอยู่แถวนี้ล่ะ ที่มันสูงนี่ล่ะลูก ใกล้ๆ นี่
แล้วมีแถมด้วยนะครับ แถมชุดพิเศษอีกด้วย
มีชุดพิเศษ
แม่ข่อยยายบ่ได้
ขนาดยายเวอร์นี่ใส่ก้อนหนึ่ง 3 ปี
เอาเงินมามันจะบาทดอกไปไหน
เพราะว่าข่อยเป็นคนบ่ค่อยอาบน้ำ
โอ้ย ยังไง
ไม่ฟองสบู่เยอะแล้วมันอาบแล้ว
คุณยาย
จ้า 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 จะมันดีหลาย
วันนี้พี่น้องใครในห้องน้ำอยู่ใกล้
เด้อ รับจากได้เสีย
ใกล้กัน
คุณยายสะออนอุ๋งอิ๋งแฮงคุณยาย อีแม่
กู
ผู้ดีบ่ยาย
ผู้ดีอยู่
อีหล่าผู้ดีบ่
ผู้ดีอยู่ จัดว่าผู้ดีอยู่ซ้ำเนี่ยลูก บ่ไปใส่มาใส่ได้อยู่
จ้า
แต่ว่าอย่าอ้วนโพดเท่านั้นล่ะ คันแม่นยายว่า
ซ้ำนี่พอดีเนาะคุณยายเนาะ
จ้า จ้า เออ
คุณยายสะออนอีหล่า
จ้า จ้า สะออนอีหล่า
มื้อนั้นคือ
ไปสิไปนั่งนี่ล่ะ
จ้า ไปนั่ง
พี่น้องนั่งอยู่ไหนก็บอก พี่น้องนั่งอยู่สองห้องเลย
นั่งอยู่สองห้อง เออ โอ้ย จ่อพอดี ให้จ่อนั่งพี่เนาะ
แม่น
ปวดเยี่ยวละมุดปั๊บ เข้าไปเยี่ยวอยู่ใต้หลังฮ้าน
ตื่นยามมื้อเช้าก็ไปเก็บฮ้านไปไหน
เอ้ย ฮือฮ้านคือจะว่ามีแต่ขี้ผู้เบิ่งอ่างอ่างอยู่ มีแต่
สาดส่องสายตาทั้งแขนขาหน้าลอยพอบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังเลยเนาะผู้เคยนั่งท่าน้องเพิ่งผ่านมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคลอมือนี่นอรอไอ้บ่เห็น กระสับกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือค้อนทานไฟลน สำนักเอกหน่อยผู้ใดที่คอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพอแต่คนเคยหายแรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องก็สั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องก็สั่นสายลมมาวันวางเอิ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 งทางตะวันยังทางหายพันยิ่งอายบ่จีบใจส่องมาหาวาสนาเฮาน้องเฮาน้องก็สำนางเอกน้อยน้องยังน้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็บ่สำนีหน้าก็บ่สำนีจังได้ลงหักนะ แต่บ่เป็นหยังตาฐานะของเฮามันด้อยอายเลยไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหามหอนบ่คือตัวละอายจึงมักอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอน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 น้องเขา อยากเศร้าลำคืนมาบ้านแต่ยังมีงานทั้งหน้ารออยู่ สู่แหงไว้ว่านอใจคือมาทอน้ำตาไหลฟูบ่ลำบ่แลบ่สู้น้องคอยและน้องคอยหาอยู่ให้คืนมาอยู่แรงใจให้แน่ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายกันน้องไล่ลาลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องว่าห่างบ่ไหลลางแม่นหักชายตาเป็นพี่น้องกาสิทาถ้าใจเป็นหมาน้องกาสิคนเพียเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 อายมาฟังน้องแม่นบ่นางอยากไปดังกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนโคให้คืนโคเออ ขอบพระคุณค่ะ
บ้านเมียกับเจ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายคอยเลี้ยงตุ๊กตา
ไดโนเสาร์
จุดแนวเจ็ดเนาะ
ไม่สีบบิน
เอาอยู่ไหนคือเสียงเงียบเลย เสียงก็ขึ้นดังเลยลูก
ว่าสบายจ้า
ว่าสำบาย
โอ้
ที่ไรอยากสำบายบ่ ที่บอกมองไป
ก็ต้องรับปาก
อ๋อแม่เวอร์ลาหูทันแม่เวอร์
ว่า มันบ่แม่นมิม
โมแมน
ไปอดอนซ่า ขึ้น มาแล้วอดอนซ่ามันมีแห้งเจ้าเจ้า
คนละสบาย
ดีที่ซ่า
เอาก่อนที่จะพูดจะจาอะไรกันก่อนขอดูหน้าพี่น้องชาวชัยภูมิหน่อยว่าเป็นยังไงสวยไหมหล่อไหมเปิดไฟให้หน่อย
โอ้โห
ขอดูหน้าพี่น้องชาวบ้านโอ้บ้างงอย
คือเป็นตะบุแท้
อุ้ยมันเป็นธรรมดาที่บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านหมอลำ
ขันหูจักว่าชัยภูมิผู้ดีไปในข่อยมาอยู่แล้ว
น่า น่า
นี่จะเป็นปากหวานเนาะ
น่า
คนไทยยังพวกนี้ก็จะเป็นคนผู้งามกับอะไรใกล้กี้ข่อยก็อยู่ชัยภูมินี่
เอาแต่อยู่ชัยภูมิดิ
เออ
เราอยู่อำเภอไหน
นี่ข่อยอยู่ร้านนี่
เอาผู้นี้มาแปลก
ด้านไหน
แม่ของเขาตรวจเยี่ยวดิ
ๆผู้นี้
คุณเป็นเจ้าหน้าที่ดิ
ว้า
เป็นยังไงน่ะ
คือเขาตรวจเยี่ยวเขาขังไว้เนี่ย
สมเพื่อน
มีคนคนหนึ่ง
โอ้ตายแล้วตายแล้วตุ๊กตากว่าดิ
มีคนคนหนึ่งที่ผ่านด่านนี่บ่รอดจักเถื่อ
ผู้ใดครับ
โชเฟอร์รถอันคอนไว้ข่อย
ขอบคุณครับ
เรามาเรียนอยู่นี่10 ปีกับ10 ปีแล้วว่าสันจักสิตรวจหยังข่อยว่าสัน
เออ
ข่อยว่าไม่น่าสิให้ตรวจ
คุณยายมาจากไหนครับ
อ่ะเปิดไฟแล้วเปิดทำไมมองกลับไปด้านหลังครับ
เอาบ้านไม่ใช่นี่มาหัวหมอกกันแต่นี่นะ
เขาเนาะ
มองกลับไปด้านหลังมองไปทำไม เรามีสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออนนะครับ วันนี้เซ็ตพิเศษนะครับ วันนี้มา
พิเศษยังไงครับ
มายามพี่ยามน้องปกติแล้วก้อนหนึงอยู่ที่ 38 ถึง 40 บาท
ครับผม
แล้วต้องมองขายเด้
เนี่ย
นะครับ แต่วันนี้ 3 ก้อน 100 บาทหมดแล้วหมดเลยมีจำนวนจำกัด ถ้าพี่น้อง FC แฟนคลับอยากสิได้ใส่นะครับก้อนหนึ่งใส่ก็ธรรมดาเนี่ยพอหลอดใส่ได้เพิ่ง3 เดือนกับว่าเหมือนเดิมฟองสบู่เยอะครับ
อีเวอร์นี่ใส่ก้อนหนึงเนี่ยเกือบได้พอปี
เฮ้ย3 ปีกับว่าเหมือน
เอาบ่ครับ
แอน
สบู่อีงอนของเราเนี่ยถูหลังกับขาวถูหน้ากับขาว
แอน
เออถูยีดำปื้นขึ้นเขา
โอ้ย
คุณเอาบอกไปทั่วกันนั้นนะครับ
ที่ว่า
3 ก้อน 100 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมีทีมงานเดินหาท่านหากท่านสนใจปกติเซ็ตนี่100 กว่าบาทพอดีแต่วันนี้
เซ็ตนี่
100 บาทเท่านั้น และอีกหนึ่งบูธของเรานะครับ ไปกันเร็วๆ นั่นก็คือ เครื่องดื่ม
โสมโอที
ดีเพราะมีซิงค์และกระทิงวิตามินบีผสมสารสกัด
โอ้ยเนาะหาแดกดังเอ้ย
ออนซอนคนเสียงแหบ
ไปคือไม่ได้ร้องเพลงมันคือแหบเบอร์
แหบ
จังหวะไปขึ้นกันได้พอ
บอกไปว่าไม่แหบเขาแหบ
แหบเขาแหบของอากาศมันเปลี่ยนแปลง ประเทศไทยอากาศเปลี่ยนวันหนึ่งสามฤดูเลย
ใช่ใช่
ยิ่งเราไปกทมเนี่ยพี่น้องเอ้ย ตกกลางคืนมา 4 ทุ่ม 5 ทุ่มฝนจะมาแต่ใส
กทมนี่ย่อมาจาก
กลางทุ่งมหาสารคาม
องค์การบริหารส่วนตำบล
แปลว่าได้จังได
มื้อนี้นี่เป็นงานอยู่นี่ งานเพิ่นเป็นงานบวชนี่
งานบวช
งานยิ่งใหญ่อลังการ
งานทำบุญอุทิศนำ
เออ บ้านนี้มื้ออื่นนี่สิเป็นงานอีกเด้
งานหยัง
นี่อยู่คอนหวันเนี่ย
ฮะ
งานนกเป็ด
เอาอำเภอหยังก่อน
คอนหวัน
คอนหวัน
ไม่เอิ้นวัยรุ่นและคอนหวันวันนี้ไม่รู้ คอนสวรรค์ งานหยังก่อน
งานนกเป็ด
เขาเจ้าสิลงนกเป็ดติ
บ่ เขาเจ้าฉลองขี้นกเป็ด
เดี๋ยว เอาอีก เอา พอท่านได้มาในพี่น้องเขาแถวละท่านนั้น เครื่องดื่มโสมโอทีวันนี้เราไม่
แจก โอ้ เราไม่ขาย เราไม่แจก
เครื่องดื่มโสมโอทีวันนี้เราไม่
ขาย
ดื่มแล้วติดอกติดใจเราถึงจะ
ขาย
เรามีขายที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไป ร้านตู้แช่ ร้านสะดวกซื้อทั่วไปมีจำหน่าย ขายขวดละ 10 บาท แต่วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เรามีทดลองใช้ พี่น้องครับ นะครับ แต่กติกาก็คืออายุ 18 ปีขึ้นไป เขาแจกฟรีให้กับพี่น้อง